สวัสดีจ้า maerin channel มาอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้จะมาเฮ็ดแกงเผ็ดไก่ ใส่ตีน ใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่เลือด เครื่องปรุงเฮากะมีน้ำกะทิ กะทิสดๆ มาเลยจ้านี่ มีเลือดที่ว่าต้มแล้ว หน่อไม้ก็ต้มแล้ว ตีนไก่ก็ต้มแล้ว จนเปื่อยแล้วเด้อนี่ เบิ่งไก่มีฮอดห้วยไข่บาดนี้ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้า เดี๋ยวมาเฮ็ดไปพร้อมๆ กัน ตอนแรกนะคะเนาะ เฮาก็เอาพริกแกงกับหัวกะทิมาเคี่ยวให้มันหอมๆ ซะก่อนจ้า จั่งสิเอาไก่มาใส่ ใช้เวลาจักหน่อยเนาะ ได้แล้วไป ให้แตกมันจักหน่อยค่ะ ทีเด็ดอยู่หม่องนี้แหละค่ะ ให้แตกมันจักหน่อย แม่ครัวคนเก่าเฮานั่นแหละ คนเฮ็ดประจำ เฮาเอาไก่แล้ว เฮาก็คนจักหน่อย เฮาก็เร่งไฟขึ้นจ้ะ
ไฟอ่อน
เออ เมื่อกี้มันไฟอ่อนเคี่ยวหัวกะทิ เป็นตาแซ่บบ่น้อ เบิ่งดูมากินนำกันเด้อ เออ เฮาก็คั่วให้มันสุกจักหน่อยเนาะ นี่เฮาก็เอาใบมะกรูดใส่ ต่อไปเฮาก็เอาหัวกะทิมา
เติม
มาค่อยๆ เติมไปทีละหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้มันเดือดขึ้น เฮาก็เคี่ยวมันไปก่อน หอมๆ ซะก่อน
ไปไหม
ค่ะ น้องสาวคือเก่าล่ะจ้ะ น้องสาวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่ง
คนซะก่อน
ต้องคนก่อน จ้า ตอนนี้เฮาก็เอาตีนไก่มาใส่แล้ว แล้วเฮาก็เพิ่มน้ำกะทิลงไป รอให้มันเดือดๆ สุกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้มไปสักพัก เปื่อยๆ เฮาก็เอามาปรุงรสกันจ้า บาดนี้เฮาก็สิใส่หน่อไม้ลงไปเด้อจ้าเด้อ
ไก่เริ่มเปื่อยจักหน่อยแล้ว
ไก่มันก็เริ่มเปื่อยแล้ว ปาดคือได้หม้อใหญ่แท้เนาะ เฮาสิเฮ็ดไปแจกผู้ใดเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ เฮาถืกเลข เฮาต้องเฮ็ดไปแจก แจกญาติโยมเนาะ เออ เพื่อนๆ พี่น้องป้องปายทุกคน เดี๋ยวเฮ็ดไปแจกหม้อใหญ่เลยมื้อนี้เฮา สิกินหมดจั่งใด เฮาเฮ็ดไปแจกนำ
ใส่เลือดไปเด้อ ไทยเลยหั่นล่ะ
เดี๋ยวรอก่อนจ้า เอาเลือดมาใส่บาดนี้ เลือดเฮาก็ต้มไว้ซะก่อน เอาคาวมันออก เฮาต้มเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิใส่เลือดลงไปบาดนี้ คนไหมคะ
คนค่ะ
คนนิดนึง
ให้มันเข้าเครื่องค่ะ คนให้เข้าเครื่องนิดนึง แล้วก็ตุ๋นไปอีกแป๊บนึงค่ะ
จ้า
ปรุงรสไปเลยก็ได้
เอา ค่ะ ปรุงรสเลยนะคะ นะ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ สูตรเด็ดนี่แหละจ้ะ สูตรเด็ด
ไม่มีตวงค่ะ มีกะปริมาณเอาค่ะ ใส่น้ำปลา
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่อย เพิ่นก็ปรุงโลด บางเทื่อเพิ่นก็บ่ซีมเด้ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่งเนาะ น้องสาว maerin ใส่อะไรอีกคะ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บนิดนึง ตามชอบนะคะ ใส่เยอะไหมน้ำตาลปี๊บ
กะเอาค่ะ ตามปริมาณ
ตามชอบค่ะ แต่ว่าหวานมากมันก็ไม่ดีค่ะ เอาพอดีพอดี
น่ากินจังเลย เยอะ
ทานกับข้าวสวยก็ได้ ทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ
ใส่ผงชูรสด้วยค่ะ นิดนึง ขาดอันนี้บ่ได้เลยค่ะ
ผงชูรสนิดเดียวค่ะ นิดนึงตามชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ใส่นิดนึง มันจะได้เพิ่มความนัว <laughs> เอาบ่ใส่มันก็บ่แซ่บเด้อจ้ะ มันต้องใส่ทุกคนล่ะ
รอชิมอยู่
จบแล้วนะคะ รอชิมค่ะ มาแล้วจ้า กินขนมจีนแกงเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ เผ็ดใหม่ๆ แซ่บ โอ้ รสชาติที่เด็ดเลย แซ่บ เข้มข้น แซ่บขนาดเลย จ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ บาดนี้อาหารเฮาก็หลาย หลากหลาย ผัดหอยลายก็มี ตำบักหุ่ง ต้มปลาข่อใหญ่ก็มีพุ้นน่ะ มากินนำกันแซ่บๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่มารับชมเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Maerin แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กัน จะได้มีคลิปต่อไปให้เบิ่งนะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า